กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือตลอดถึง YouTube เทพชยาประพฤติธรรม
หลอดเท่าบ่มีหลอดเท่าบ่ทันใด
ครับเมื่อนี้ปู่นาคทำพิธีบวงสรวงน้อยๆรับพระเขา แล้วก็แม่ชีแม่คู่เราบ่ได้บนบานศาลกล่าวอหย่างไว้ เราได้สำเร็จแล้วก็ให้เรามาเฮ็ดตามทำตามพี่น้อง เอาถูกบอกว่าไว้ทั้งพี่เด้อ
แกแล้วแกแล้วก็ไม่มีหรอก แกแล้วก็แกอีกคนนี้ นี่นี่มีความ อันนี้ทูปูเวทเอาทูปูเวท
อะไรยายหอมสิจุดธูปอธิษฐานบ่
เลาไปเอาอันนั้นอยู่ปู่
หึ
ไปเอาหลอดอยู่
ว่า
จุดไหมเยี่ยม
จุดแน่สิได้รุ่น นี่จุดอยู่ดอกเราผู้โชคดี
มีแค่ทูบนี่ก็ได้ดิ
เอ๊ะ เออเอามานี่พอดีอันไม่ไหม้นี่แหละ เดี๋ยวให้เราพอดีอธิษฐานเสียเอา
ทูบปูเวทอย่างดีเด่น ท่านว่าไงด้วยทุกคน
อืม
โอ้อ่านออกว่าภาษาอันจีน อ่านอ่านบ่ออกว่าอยู่ซื่อๆจะแปล
วานบอกอย่างไรมึงดู เงินไหลเนาะ โอ้นี่ใส่นะ
ทางนั้นจุดแล้วนะแม่เด้อ
เงี้ย เงี้ยก็ว่าให้ไปว่าฟ้าตัว
ทางนั้นจุดธูปจุดเทียนไปเลยเอาเทียนไปปักได้ไหมเอา
ครับเขียนหนี
เฮีย นี่ไม่ขีดป่ะล่ะ
นี่ครับ
อ่าไปแม่ไปเอาปักทั้งนั้นให้ลูกเลย ปักตัวมองเลย
โอ้แต่เทียนแพ้
อืม บอกเทียนขาวก็มีโยอยู่เพี่ย ทั้งนั้นลูกความจุดรถทั้งนี้ได้ให้แม่คู่มา จัดการ
เปิดแล้วบ่น้ำแดง
เออเปิดให้หมดเลย น้ำข้าวก็เปิดนะพี่น้องป้องไป เขาเบิ่งรับชมรับฟังน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวสิให้แม่คู่จุดธูป อ่าขอโศกขอลาบใส่หัวหมูน้ำน้ำพี่น้องเนาะ อืม ธูปอธิษฐานก็ได้มาแล้วพี่น้อง และธูปงามพร้อม อืม อ่ะมาทางพี่พี่น้องเดี๋ยวปู่นาคสิหันกล้องมาทางพี่เด้อ
เอาแม่ขนาดบอก
ปู่นาคสิหันกล้องมาทางนี้
สองหนึ่ง ก็เจ็ดแม่ครูทำตามสัญญา
อืม
รับโชคใหญ่ แต่ผมบอกรับยกมือผมต้องผมจะให้ที่โลก
ไม่ใช่อะไรแบบนี้
ถ่ายคลิปด้วยกันแต่ว่าถ่ายสดต่างๆอัน YouTube นั่นล่ะ
หันหนาวนะ
โอ้นั่น เอางั้นล่ะ นี่เด้อถ้าปักใส่หัวหมูตัวนี้เด้อ เอาวางไว้นี่ให้
เอาว่าท่านได้ว่าหยังนี่แม่ จะว่าตีกันเดี๋ยวว่ากันเลยผมว่าท่านได้เว้าหยังนี่แม่
ถ้าได้ว่าหยัง ออกฮอนแล้วติ
วันนี้วันพระ
อีกดอกนึงแน่
เออฉันว่าคือหมอดดูแถวนั้นจังว่าใครเนี่ยว่าท่านได้ว่าหยังนี่นะ ครับปิดไปเลย นี่มันมีไหมสูบเข้าไปกินมัน
เด้อถูกนะ
มันลม
รับไว้เข้าดอกเจ้า
เอาปิดไปกันถึงใครก็เขาจะฟัง
ป้อมก็บอกเทียนไงไปใส่หันในลูก ตั้งจะสองอันนี้สรุปไปเอา
อย่าบอกเพื่อนใหญ่กูเด้อ
ทั้งหอแม่ตะเคียนกับบวงคือกันนะพี่น้องเด้อแต่งเครื่องกี่ยาสังเวยไปพุ่นคือกัน
หาเบาเพื่อนใหญ่กูเด้อ ที่นั่งข่อยเล่า ตั้งที่ซื้อดอก
อาจารย์พยักสาธุครับปูจ้า อ่า ว่าจะเริ่มทำพิธีอาจารย์เอ้ย คืมฟ้าคืมฝนมาแล้ว
ทั้งคุณมีเทียนมาแล้ว
นี่ละมาหัวหน้ามามาจุดเทียนให้ผมเลย จุดเทียนเลย เรื่องนี้ก็ถือไว้พุละเก้าดอกคือกันเราหมดนี่มองปลำกลาง ไว้พุละเก้าจะสั้นแม่ละซ้ำนี่ก็สั้นถึงขาดยา
ว่าหน้าปู
วันที่สี่เด้อไปถ่ายอยู่บ้านกับเสมใช่แต่เช้า เจ็ดโมงเช้าส่งอีเมลแล้วสิเลยไปครับ
ไปเห็นยังอีก
คนในบวงสรวงบ้านในแพนบ่ได้ไปซอยงานอีกตัว
อืม
ไปมองเก้าของคุณนะ
เอาเข้าไปหา ปู อันแขกมาเลย ต้องไปก่อนนี่ก่อนไหม
โอ้กับโอ้ทางไปวันที่สี่แต่เราเข้าไปอีก
ว่านี่ไหมงั้นปูแขกไหมไหม
วัดบ่
เออ
เออแล้วเข้าไป ยับมาทางพุ่นซะก่อน
วันนี้วันนี้ไปกราบเพิ่นอยู่ไหมนี่เห็นเพิ่นเนี่ย
บ่ อืม ทางเพิ่นต่อ บ่คือทอดเท่า <laughs>
เอา ไปโอ้ยเพิ่นว่าเอง
เนี่ย
ไป ไปหมู่ก็อยู่
ไป
ได้สี่สามตัวเดียวโคโลเด้อดูนี่ว่าซั่น
โอ้บ่ได้พอเราอยู่เนาะ
เออ
ผมก็ได้ไปเห็นเทียนของเราอยู่เหมือนกันเราไปเขาเชียงอยู่ ทั้งปูนมันพร้อมผู้นะครับ
อันได้ตัวขึ้นกับว่าปากยังหยำมันตักมันถือก็ได้ไปเสียให้มันว่า
เออ เราก็ส่งมาให้ดอก
ฮะ
ส่งไปนอนที่ผมน่ะเห็นบ่ไปที่หลับไปนอนกัน เลยแท้
ว่าเดี๋ยวก็ไปขอคลิปเขาเพิ่นไปซื้อนี่ล่ะ
เอาเฮาก็ไปนอนอยู่ที่บ้านไปพุ่มไปที่งาน บ่บ่ได้บอกต้องบอกเลยนี่
ทำพิธีแล้วอยากตกตกเลย
ราศีผม จะอยู่กับพระพิฆเนศ ที่ว่าหนูนะ
หน้าสีสไลด์
หนี เนี่ย
บอกคาถาให้เพิ่นบอกนำแหน่
โอมสีเนสยามนะฮะ
เดี๋ยวอันนี้ออก ว่านะเจ้าย่างก็ไปเอาขันหาไหมเขาได้ไปขันหาที่แม่ตุกวางไว้ข้างๆหมองเขานั่งสวดมนต์นั่นแหละ ที่มีคำหมากคำพูดนั่นแหละ
ทดออก
ไป ถือทูบไปพูดละเก้าดอกเด้อมองกลางเลย
ทางคุณให้ลูกจุดบ่
ตั้งพุ่นละพักกันไปจุดอธิษฐานเอารถพักกันไปรถเทศเอารถ
โอ้
อันนี้ฉันจุดบ่
อืมเนี่ยอธิษฐานเอา ไปจุดพุ่นละบัดนะพุ่นละ
ได้รับโชคเลย
บ่มีหน้าปู
เอา
วางอยู่หันลายอยู่เทิงนั่นละมองคอยนั่งนะมองแท่นนั่นนะมองวางหนังสือนั่นนะ
ตะปูเริ่มตะปูปวดหมด
อ่ะแล้วแล้วมายืนพี่เด้อเบิดเด้อ เราจะไม่ยืนข้างหลังถือไว้พุละเก้าพุละเก้าดอกไว้ทูบแล้วนะ
อันนี้จุดจุดเรื่องอันนี้
อันนั้นจะเฝ้าจุดไทยจุดจุดที่เดียวไปจุดแล้ว
เออ
อ่ะหากันก่อน หานก่อนนะพี่น้องเด้อ
ไปทราบปูผม
เออจุด เออข้างนั้นก็จุดที่กับลูกจุดเททุกมองอะไรหอมทุกมองทุกแก อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถือไว้ถือไว้ ถือไว้แล้วมายืนรถมื้อนี้บ่พากันเอาเก้าอี้มา ได้หอมเอาเก้าอี้เรามานั่งกันได้นี่เจ้า เอาผู้ไหวไหวท่านนั้นไปเด้อ เดี๋ยวผู้ขาที่บอกเล่าเก้าสิบเทวดาทั้งพี่ อ่ะสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วว่าเป็นที่เพิงพันเตวายเพิงเจ้าคุณเจ้าหน่อยสาม คอยเวลาหายกว่านี้เสียให้หนีจะได้มาอยู่ข้างกิ้งเจ้าดังใด อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมันไตหงเฮือง เกษาผมเกศเก้าดังดอกมาลาทัดสมือสิบเลี่ยนกระดังเทียนตั้งไต หูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังข้าวตอกดอกแก้วนางฟ้าบะลง จากคู่แก้วตายเหี้ยมสองหน่วยขอให้เป็นดังประตูปฏิปไตยบูชาแก้วยอดคุณแน่ถอนสาธุเด้อ อันว่าโทษโสหายโลโภปีตุคากดีแล้วอย่าได้มาเกี่ยวของในเหนือแห่งเหี้ยม โจร่างพร้อมกับบางหลายสิงอย่าได้มาเกี่ยวของพวกผู้ขาประสงค์ตั้งต่อบุญสิทธิลาภพร้อมใช้โยดวงประเสริฐมั่งคละลนลำพวกอายุเกษมอายุวันนะสุขะพละพร้อมใช้โยโดยยิงขอให้มาเสถียรอยู่อย่างในเหนือแห่งขิ้งก็ขาเถิดสาธุเด้ออีพ่อแม่บรมครูบุรพาจารย์ทั้งหลาย พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลามาสมมาคุณครูบาอาจารย์สัมผู้เป็นเข้าหวังว่าได้ว่าโกรธโกรธท่าเที่ยวไปมาบ่คอง ยังยังยืดจนหัวตกใจกลัวและสถานยานใจสั่นในหลงผิดหวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรงทำหมายโทษขอให้ลูกประโทษไทยเว้นหอยหาประการนิพพานสาธุ อิเมนาสการเรนา ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนา ตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนาตังสังฆังอภิปูชยามาสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณมเหสีนังปาเทจะอาจาริยสัพพทัง มาขานาทัสนังภุเมสุเจวะสเกสุพรหมเทโอเอมหิติเก กาหามิปีภริกมังสัทธายะพุทธศาสเน สัพเพปิอันตรายะเมมาเหสุนตัสสเตชะสาสิทธิจิตจังสิทธิกมังสัพพะสิทธิภาวันตุเมพุทธการวตาธรรมกรวตาสังฆกรวตาบิดามารดาคารวตาจาริยาคารวตาพุทธังอราธนานังธรรมังอราธนานังสังฆังอราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายะตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอางาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะนะชาริติ ปริตวานาเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตากิตาปริตังพนันตุสกเคกาเมจารุเปสิริสิกรตเตจันตริเควิมาเน ทิเประเทจะคาเมตะรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยขคตปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุดูราเทพพยดาฟ้าดินทั้งหลาย อาตลอดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อแม่ครูอาจารย์คุณศีลธรรมภาวินัยทั้ง แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะคุณพ่อพระโพธิสัตว์คุณพ่อพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อเล่นการฟ้าตีนแดงแขนสันยาวคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณคุณพระสังฆคุณ คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณแม่เจ้าหานางธรณีอิสูรคุณนามสิบหกสันฟ้าสิบหาสันดินนอกฟ้าจาตุมคุณพ่อกุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตโมอริยมตโย คุณพ่อเทโวชูวาเสียนคุณพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อค่ำคุณพ่อโพค่ำคุณพ่อดำคุณพ่อตั้งค่ำคุณพ่อขพ้อยคุณพ่อปลอดภัยคุณพ่ออารวตเจ้าทั้งห้าร้อยห้าพงเขาจงเสด็จลงลงมาเด้อเพ่งเพ่งได้แก่พระพระอินทร์ดาวจัตโรกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตามืดพระฤาษีตาโมพระฤาษีตาไฟพระฤาษีสกุลเจ้าก็กุศลที่ทรงธรรมจำศีลอยู่ทุกคนของพระฟันเนตรอดถึง เทวุธาเนี่ยเทวันรักษาวันอังคารก็ดีรักษาวันพุธก็ดีพฤหัสก็ดีวันศุกร์ก็ดีวันเสาร์ก็ดีอาทิตย์ก็ดีวันจันทร์ก็ดีส่วนที่นางเรวศักดิ์สิทธิ์รุทธวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นปฏิวิชนีก่อนเชิญนาขอมาเชิญเหลือพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ข้าเมื่อนี้ข้าพุทธเจ้านายเทพยาธรรมตลอดถึงน้ำหอมเมืองเพชรทิกได้นำองค์พระพุทธรูปพระพุทธชินราชพระโฉมงามองอาจคู่เมืองพิษณุโลกมาประจำปฏิฐานธรรมตลอดถึงแม่คู่อ่าเพิ่นได้อธิษฐานจิตไว้ถ้าสมความว่าปรารถนาเพิ่นสิเลี้ยงมื้อนี้กะเพิ่นก็ได้ทำน้ำทำตามไปเด้อบัดนี้ผู้ข้า ก็ขออาราธนาอัญเชิญ พระภูมิเจ้าที่ ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลจาตุมหาราชิกาทั้งหลายให้มารับเครื่องสัญญาสังเวยเมื่อท่านกินอิ่มหนำสำราญสังเวยแรกก็อนุญาตใช้ให้แก่ผู้ข้านายเทพเจ้านั่งหอมเมืองพิจิตรตลอดถึง คนอยู่ในลานถ้ำทุกๆคนทุกๆผู้ตนให้มีความโชคดีให้มีโชคมีชัยถูกหวยรถกันเทิงอายุมันสัมพันธ์พันเทาให้มีอยู่ยืนยาวเด้อให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ขอให้ลูกให้เต้าได้สมความว่าปรารถนาโสดทีเทินสาธุเอาจุดธูปอธิษฐานเอา จุดธูปเส้นนี้ซะก่อน เอาให้มีคู่ผู้เล่าโชคดี
นะครับเป็นเรื่องผู้
ผู้เล่าโชคดีเด้อเรากำลังจุดเทียนอธิธูปอธิษฐานให้
อธิษฐาน นะครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย ที่ได้ตัวใดไก่ออกว่าจะได้ธูปนี่เด้ออธิษฐานไปอธิษฐานมันเอา อันนั้นจุดธูปไปเก้าดอกเด้อจุดเลยแม่จุดเลยเด้อถ้ากันมาเขามาจุดรถมีเทียนร่องบ่ อธิษฐานเอา ได้อยู่ดอก
อยากเขียน
อ่ะตอนนี้แม่คู่กำลัง อธิษฐานจิตได้พี่น้องเด้อ จุดธูป เทียนอธิษฐานใส่หัวหมูพี่น้อง <laughs> ฝนมักผู้แสงแมน <laughs> อืมเอาเสียบทั้งนั้นหันหน้าออกมาเอาจุดธูปเด้อบัดนี้เอามาปักบัดนี้ตามเครื่องกิยาสังเวยต่างๆนะพี่น้องตามเครื่องกิยาสังเวยต่างๆอ่ะแม่มึงบัดนี้จุดธูปอธิษฐานนะจุดเบิดรถ อ่าจุดหลายหอมหลายจุดหน่อยหอมหน่อย ขึ้นฟ้าขึ้นฝนลายจานเอ้ย คาดว่าเมื่อนี้ครับเพิ่นว่ามันจะตกอยู่ อ่าตกมาแน่ผลหมากรากไม้ผู้ขายอยู่ในร้านถ้ำนี่แห้ง เหี่ยวเฉาหมดแล้ว อ่าอธิษฐานเรามาปักแล้วเด้อแม่เด้อ
ครับนึกครับปู
เออปักเลยมาปักเลยมาปักโลดผู้ใดปักก้อนปักล้นก็บ่ไปยังเขาถวายเพิ่นแล้วนะ ปักเลยปักเลยอธิษฐานเราปักเลย อธิษฐานแล้วปักเลยเด้อพี่น้องป้องปายทั้งหลาย
เดี๋ยวเขาก่อนกันเลยครับ
อืมให้แม่คู่ก้อนก็ได้เอา
ท่านสาธุพร้อมกันนะครับอ่านี่ครับ
อันโทรศัพท์เครื่องของปูปูทาย YouTube อืมอ่ะปักเลยบ่เนี่ยอ่ะ
ปักตามตรงนั้น
เออปักตามผลไม้ปักตามนั่นละตับกามใบสีใบนั่นละ เอาปักไป ปักอันละอันไป
ย่างเรื่อยๆจะถอยขึ้นมา
แบตเตอรี่แย่หอมก็สิเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนี่มีแต่ใส่อย่างเดียวเด้
เราผูกอยู่กันว่าเราใจเย็น
อืม เอาไปพูดเอาไปปักทั้งพูดน้ำแม่ตะเคียนพูดน้ำ
โอ้ยบ่ละ
อืมผู้ใดบ่ทันได้ปักก็ไปปักทั้งแม่ตะเคียนพูดน้ำเด้อ อืม โอ้ยยายเอ้ยยาย
ค่อยๆปรับจ้า
เอออ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแสดงว่าเพิ่นหิวแห้ง
มันสิบ่เป็นค่ะ
จับจับจับคันบ่เบนไว้
อ่ะไป
เพิ่นอยากเนาะ
อืมเพิ่นอยากแห้ง
โอ้ยโอ้ย เด็กน้อยก็เรียนงานใหม่ครับ เอาที่นี่เราไข่เศร้าเลย เพราะท่านเต้าไปไหนก็ติดดังก็ไป
โอ้เห็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะ พี่น้องเบิ่งธูปไปนำกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังกุฏกังวลังตปติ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 สาธุอ่ะ เสร็จสับเรียบร้อย นะมาเบิ่งน้ำกันมายับมาเบิ่งน้ำกัน หัวหน้ามาเบิ่งได้แม่
ของไงกันข้อมูลหรอก
เอิ้นอิหยังปู
เอาบ่ทายบ่
จากแล้วคือว่าสัมมาสัมมาอยู่มายืนอยู่หลังนี่เห็นเด้อ
เออก็บ่แล้วแต่สิมาบ่มาถอดซ้ำก็ได้
ยืนอยู่ข้างหลังบ่ได้ก็ยังสัมมาสัมมาอยู่
อืม เอารุ่นไปน้ำกันพี่น้องว่าแม่ครู่จุดธูปอธิษฐานในตัวใดเนี่ย มันมันจะมีตัวเลขตัวเบอร์บ่
ไปเบิ่งของแม่ตะเคียนแบบปู
เออไป ไปเบิ่งของแม่ตะเคียนพุ่นละไป เบิ่งของผู้ใดกันแล้วแต่อ่าเบิ่งไปน้ำกันพี่น้อง แม่ครู่เล่าโชคดีพี่น้องแม่ครู่เล่าโชคดีแล้วอธิษฐานได้ปู่นาคเว้าหลายบ่ได้ อ่าแม่ครู่เล่าโชคดี ได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนา ก็เลยได้เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งได้น้ำพระเข่าพร้อมแล้วพี่น้องเนาะได้น้ำพระ องค์พระพุทธชินราชของหลวงปู่ชาติที่อาจารย์พยัคฆ์ผ้าไปน้ำมา เขาละถ้ำก็เลยถือโอกาสบวงสรวงบอกเล่าเก้าสิบเทวดา อ่าบอก อ่าเจ้าปู่เจ้าย่าประจำสำนักน้ำ เอาพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆครับ จะไม่ได้ดูหม้อหาบ่เนาะตัวเลขนี่ เออเดี๋ยวเห็นนี่ดอกเดียวก็ค่อยเห็น
ตัดกันยัง
หาไปเตรียม เตรียมไว้เด้อเตรียมน้ำเตรียมในทั้งในไว้เปิดพื้นเปิดไฟไว้เดี๋ยวสิได้พาสวดมนต์ตะเวน
เอาไปนี่ก็เห็นอย่างญี่ปุ่น นี่นี่เบิ่งเข้าโค้งเลย
เห็น
ไปเก่งยังอยู่
ฮะ
นะไปต้องบ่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 ต้องมาหรอก เห็นอยู่
เห็นอยู่
โอ้ย
เห็น
น้ำยิงขึ้น โหจักยักษ์ขึ้น
มันบ่ลงบ่ทันเบิดอยู่สิมาใจฮ้อนก่อนจังได๋เดี๋ยวนี้หัวหน้า หามาร่นไปนำกันพี่น้อง
ให้หนีว่าก็เบิดมื้อนี้ ใจหนีเลยว่าก็เบิด
อย่านั่งก็จะเริ่มปวดขาปวดเอวพี่น้อง
เอาฟ้อน
โอ้ย
โอ้โหฟ้อนไหม
มื้อนี้วันวิสาขบูชาขอก่อนเถอะ
มันมาขายปู
วันมาฆบูชามื้อนี้ วันที่เกิดปาฏิหาริย์พี่น้องวันที่เกิดปาฏิหาริย์สี่อย่าง หนึ่ง เพิ่นว่าเดือนเดือนมาฆะเพิ่นได้ตั้งชื่อว่ามาฆบูชาสอง อ่าพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาข้อกันโดยที่ไม่ได้หมายสามซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้งล้วน สี่เป็นพระที่ บวชกับพระพุทธเจ้าโดยตรงพี่น้องนี่คือมื้อนี้ปฏิหารแล้วก็เป็นงานไหว้ครูเก่าของปู่นาค แต่ก่อนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามปู่นาคจะทำพิธีไหว้ครู แต่ว่าวันนี้ปู่นาคเลยย่นเอาใจลูกศิษย์ลูกหา วันเป็นมื้อนี้วันสำคัญวันมาฆะผู้ใดก็มาบ่ได้ผู้ใดก็อยู่สำนักเจ้าของ ปู่นาคก็เลยต้องเลื่อนนะพี่น้องเนาะ เอาเห็นแล้วพี่น้องเป็นเลขสองนะพี่น้องนะ
เบิ่งอันนี้ เบิ่งท้องฟ้าพุ่นเด้อ
โอ้
บ่เบิ่งในโทรศัพท์เบิ่ง
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้าในโทรศัพท์งามบ่
พระเจ้าใหญ่ต้น
งามเนาะ
เป็นเลขสองนะพี่น้องเด้อเอาเลขตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรพี่น้องก็คอยลุ้นกันไปพี่น้อง
กลับเนาะ ได้ อาใจได้ตัวเนาะ งามเนาะ คือยังไม่ไม่แน่กัน
เอายายมา
มันนี่ละ มันนี่ละ
โอ้ประตูนี่ก็ร้องเพลงม่วนเนาะ โอ้ให้ประตูบินมาอยู่ดิตุ มีเวลากับแม่เพิ่นสิบวงสรวง
ขาวๆ
เลขสองพี่น้องเป็นเลขสองนะพี่น้องนะ
หนาคนนั้นเนาะ
ที่ปู่นาคเห็นเป็นเลขสอง มันก็เกิดมหัศจรรย์โยพี่น้องปู่นาคตั้งลานธรรมวันที่ยี่สิบสาม เมื่อวานเนี่ยปู่นาคก็นำองค์พระเข้าในลานธรรมกับวันที่ยี่สิบสามพี่น้อง มาตามมา เดี๋ยววันนี้กินข้าวด้วยกันนะ
สวยมากๆเลย
กินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกันวันนี้
ไอ้แถวใหญ่
ออกแล้วออกแล้ว แล้วเบิดแล้ว
เอาเท่าตัวที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้คือเห็นเลขสองแล้วพี่น้อง ลุ้นอีกตัวหนึ่งพี่น้องอีกตัวหนึ่งไม่เห็นมอเอา ตัวไหนไม่ชัดไม่เอา
เห็นไหม
ตัวไหนไม่ชัดไม่เอาพี่น้อง ชัดแล้วพี่น้องได้สองแล้วได้พี่น้องแล้วมาลุ้นตัวสุดท้ายไปด้วยกันพี่น้อง กินในเอี่ยมน้ำสำล้านเด้อ อีพ่ออีแม่พุ่มเจ้าที่เจ้าฐานเลย อ่าตัวที่สองกำลังลงมาพี่น้องตัวที่สองกำลังลงมาเลขแม่ครูอธิษฐานนั่นนี่นะพี่น้องนะ เลขแม่ครูอธิษฐานบริเกี่ยวกับเลขปู่นาค เลขปู่นาคปล่อยตัวเดียวเม็ดเดียว อันนี้เลขแม่ครูลงมาแล้วพี่น้องเลขแม่ครูอธิษฐานลงมาแล้วพี่น้อง เลขตัวที่สองเป็นเลขห้านะพี่น้องนะ สองห้าพี่น้องเอาสองห้าสองห้านะพี่น้องนะเอาเห็นกันเบิดกันคักเลยนะพี่น้องนะสองห้าพี่น้อง งามงามพี่น้องเอาแค่สองตัวแค่นั้นพอตัวบนเนี่ยเบิ้งคักๆก่อนเบิ้งเป็นตัวอย่าง แต่ว่าปูนากับบ่มากมักสองห้านี่แหละ
เต็มเต็มเลย
โอ้เลขมันเห็นอยู่แต่ว่าบ่เอาเอาสองตัวแค่นี้
คือ
เออสองห้า
สอง เอานะครับสองห้า
อ่าสองห้านะพี่น้องเนาเห็นเบิดสุภุสุคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบคุณหลายๆเด้อเอาเฮงๆมันๆลำๆรวยๆ ครับวันที่หนึ่ง มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแม่ครูอธิษฐานจุดธูปได้สองห้ามันๆครับ